ยายก็คิดฮอดพี่น้องที่เขามากดไลค์กดคอมเมนต์ให้ยาย ถูกกำลังใจ คิดฮอดคือกันจ้ะคือฮอดทุกคนที่เขามารับชมยาย ที่เขามากดคอมเมนต์รับชมยายวันนี้ได้กินกับข้าวอีสาน มาอยู่แถวนครปฐมก็คิดฮอดบ้านอยู่พี่น้องคิดฮอดกับข้าวบ้านเฮาเนาะมาใหม่ยายชวนกินหอยแครงนะคะ ชวนทุกคนเลยค่ะหอยแครงลวกนะคะยายไปได้มาจากตลาดไร่ขิงค่ะ แล้ว จ้ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ทุกคนก็สู้ๆนะคะ ยายก็สู้เหมือนกันค่ะเพราะว่าเหลืออีกเยอะเลยยายกาไล่สดเดี๋ยวยายจะออกไปนั่งไล่สดน้ำเด้อพี่น้อง ช่วงนี้บ่ทันได้กล้ายายก็เลยเฮ็ดแบบถ่ายทอดสด นี่กินเป็นบ่น้อนี่จะเป็นหน่อไม้จ้ะหน่อไม้ไล่ ยายจะ ตำกินกับตำบักหุ่งมีหน่อไม้ไล่ มีผักเกษตรพร้อมจ้ะผักบุ้งงามงามพี่น้องนี่จ้ะ ได้ไปเห็นผักบุ้งหน้าจ้ะเพิ่นปลูกไว้ ตำบักหุ่งกับลวกหอยแครงกินกับ ตำบักหุ่งอะจ้ะนี่ คุณตีนุชก้านจาก สวัสดีค่ะ มากินน้ำกันเด้อจ้า มากินน้ำยาย ดวงตาหนึ่งดวงสองดวงที่เขามารับชมยายจ้ะ ยายกินข้าวแล้วเดี๋ยวยายไปหาเวลาของอันอีหยังก็พี่น้องของโฆษณาสตรีมบ่จ้ะ นี่จ้ะเพราะว่าเพิ่นส่งต่างคามาแล้ว ยายกันเหลือแต่ที่ให้ยาย พอยายมาร์คเพิ่นให้เจ็บคะแนนนะจ้ะ ขอบคุณค่ะสู้ๆค่ะ ทุกคนด้วยไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยจ้ะ เดี๋ยวยายกินข้าวอิ่มแล้วยายไปหาได้จ้ะคอมเมนต์ไว้เด้อ เดี๋ยว นี่กินเป็นบ่น้อนี่จะเป็นหน่อไม้จ้ะหน่อไม้ไล่ ยายจะ ตำกินกับตำบักหุ่งยายมากินตำบักหุ่งน้ำกันเด้อ จ้ะ พอพอเห็นกับข้าวบ้านเฮาแล้วก็อดซื้อบ่ได้จ้ะพี่น้อง มื้อนี้แซ่บละยายมีเทิงหน่อไม้ไล่โตคุณเลยได้ได้จ้า แต่ยายขอจบไลฟ์สดแค่นี้เด้อจ้าถ่ายทอดสดแค่นี้เด้อจ้า ยายจะพาไปกินข้าวเดี๋ยวมากินข้าวน้ำยายพอยายมาร์คเพิ่นให้เจ็บคะแนนนะจ้า ขอบคุณค่ะ สู้ๆค่ะ ทุกคนด้วยกล้าไลฟ์สดยายเลยทำแบบถ่ายทอดสดดูค่ะ เพื่อเก็บคะแนนค่ะ นี่ค่ะเข้าคุณยายขอลองน้ำจ่ามากินด้วยจ้า ขอบคุณด้วยจ้าที่เขามารับชมจ้า คิดฮอดทุกคนจ้า กินข้าวน้ำยายอีกแล้วด้วยจ้าพอกันย่ำใดก็เอิญกินแต่ข้าวเนาะพี่น้อง จะไปหอยแครงจ้ะ สำหรับคำ ขันยายเก่งมือใดยายกาไล่สดมือใดยายจะออกไปหาเด้อพี่น้อง ทุกมือนี่ยายคานบ้านใดยายกะ ไปแวะหาซื้อๆยังบ่ทันได้กะไปมือหนายายจะไปหาจ้ะ เดี๋ยวยายอ่านเบิ่งก่อน ตีนุช ทุกมือนี่ยายคานบ้านใดยายกะ ไปแวะหาซื้อๆยังบ่ทันได้กะไปของทะเลก็เลยกินหากินง่ายเนี่ยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มื้อนี้ล่อง นี่พี่น้อง แซ่บๆเด้อ ได้ตำแล้วเที่ยวกับมาได้จ้ะ จะมีกับข้าวบานๆเฮามาขาย เวลาของอันอีหยังก็พี่น้องของโฆษณาสตรีมบ่จ้ะ นี่จ้ะเพราะว่าเพิ่นส่งตังคามาแล้ว ยายกันเหลือแต่ได้จ้า ขอบคุณมากนะคะ ของทะเลก็เลยกินหากินง่ายเนี่ยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มื้อนี้ล่องสิบบาท ยายเลยซื้อมากิน อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ไล่จ้ะบ้านเฮาจ้ะ กดคอมเมนต์ไว้ได้ด้วยจ้ากดไลค์กดคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวยายกินข้าวแล้ว เดี๋ยวยายจะไปเที่ยวหา คุณตีนุชก้านจาก สวัสดีค่ะ มากินน้ำกันด้วยจ้า มากินน้ำยาย เมื่อนี้ตอนเช้ายายพอท่านได้ไปตอนบ่ายๆพุ่นเลยจ้ะเมื่อเช้านี้ไป นี่จ้ะกินย่ำใดก็คิดฮอดบ้าน มีแต่ของบ้านๆเฮาจ้ะนี่จ้ะจะมี ตลาดมือวัน อาทิตย์อยู่ไรคิง นี่พี่น้อง แซ่บๆเด้อ ได้ตำแล้วเลย วันนี้ยายมาเฮ็ดกับข้าวอีกคือเก่าเด้อพี่น้องตำหุ่งกินก่อนจ้ะ มาใหม่ยายชวนกินหอยแครงนะคะ ชวนทุกคนเลยค่ะหอยแครงลวกนะคะยายไปได้มาจากตลาดไร่ขิงค่ะ กดคอมเมนต์ไว้ได้ด้วยจ้ากดไลค์กดคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวยายกินข้าวแล้ว เดี๋ยวยายจะไปเที่ยวหาจ้า ดวงตาหนึ่งดวงที่เขามารับชมยายจ้ะ ตำบักหุ่งพี่น้อง นี่จ้ะ คุณตีนุชก้านจาก สวัสดีค่ะ มากินน้ำกันด้วยจ้า มากินน้ำยาย นี่จ้ะจะมีเป็นแบบผักเกษตร ขอบคุณจ้าที่เขามารับชม เมื่อนี้ตอนเช้ายายพอท่านได้ไปตอนบ่ายๆพุ่นเลยจ้ะเมื่อเช้านี้ไป นี่จ้ะกินย่ำใดก็คิดฮอดบ้าน มีแต่ของบ้านๆเฮาจ้ะนี่จ้ะจะมี ตลาดมื้อวัน อาทิตย์อยู่ไร่ขิงเพิ่นบอกยายว่าขันบ่ท่านได้กล้าไลฟ์สดก็เฮ็ดแบบถ่ายทอดสดไปก่อนจ้ะเพื่อจะได้เก็บ เวลา นี่จ้ะ เพื่อที่ว่าจะได้จ้า ดวงตาหนึ่งดวงที่เขามารับชมยายจ้ะ จ้ะเพิ่นจะมาขาย เดี๋ยวที่ไหนยาย ถ่ายทอดสดเบิ่งจ้ะพี่น้องบ่ดนดอกจ้า เดี๋ยวเสร็จแล้วกินข้าวน้ำยายเลยจ้าสำหรับดวงตา มีทั้งตำบักหุ่งจ้ะ นี่จ้ะ ยายขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เขามากดพอยายมาร์คเพิ่นให้เจ็บคะแนนนะจ้า ขอบคุณค่ะสู้ๆค่ะ ทุกคนด้วยขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เขามารับชมยายเดี๋ยวยายพากินข้าว ไปกล้าไลฟ์สดยายเลยทำแบบถ่ายทอดสดดูค่ะ เพื่อเก็บคะแนนค่ะ นี่ค่ะเข้ามา เพิ่นเอามาขายทุกเที่ยมันจะอยู่โลละร้อยหกสิบพี่น้องเมื่อเช้านี้เพิ่นได้มาใหม่ๆเพิ่นมาขายโลละหาตลาดไร่ขิงมาจ้ะ เพิ่นจะมีตลาดนัดทุกมื้อจะมีทุกมื้อวันอาทิตย์เลยจ้ะ มีตอนเช้าโสพี่สุขสมพงษ์สวัสดีค่ะ ยายยังไม่กล้าไลฟ์สดนะคะเมื่อคืนยายเข้าไปอยู่ยายยัง วันนี้ยายมาเฮ็ดกับข้าวอีกคือเก่าเด้อพี่น้องตำหุ่งกินก่อนจ้ะ นี่จ้ะจะมีเป็นแบบผักเกษตร ขอบคุณจ้าที่เข้ามารับชม นี่พี่น้อง แซ่บๆเด้อ ได้ตำแล้วเลย ต้มกินกับตำบักหุ่งจ้ะมื้อนี้ นี่จ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้า สำหรับดวงตาที่เข้ามารับ กินข้าวนำยายอีกแล้วด้วยจ้าพอกันย่ำใดก็เอิ้นกินแต่ข้าวเนาะพี่น้อง จับได้หอยแครง เดี๋ยวยายขอจบถ่ายทอดสดเท่านี้นะคะเดี๋ยวยายกินข้าวก่อนค่ะยังไม่ได้กินข้าวเช้า <laughs> ยายลวกแบบสุกจ้ะ ยายปกล้ากิน